ค่ะ สวัสดีค่ะ อีกวันหนึ่งในเรื่องของการลาออก บางคนจะมองว่าเก่งจังลาออก คนที่ยังอยู่ในงานประจำไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะคะ เขาก็เก่งกว่าและเก่งกว่าคนที่ลาออกด้วย ก็เป็นไปได้หนึ่งเขาเก่งเรื่องอะไร เขามีความอดทนสูง เชื่อว่างานประจำที่เราต้องรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้า มันมีความกดดันมันมี pressure มากกว่า เพราะในมุมเนี้ยเขาก็จะเก่งกว่าคนที่ลาออกมาทำธุรกิจ แต่ทีนี้เราไม่ได้เปรียบเทียบในเรื่องของใครเก่งใครไม่เก่ง เราเปรียบเทียบว่าชีวิตของเราเนี่ย เราได้ใช้ชีวิตในเขาเรียกอะไรในทางใน way ที่เราต้องการจริงๆไหม มันอาจจะไม่ได้เปรียบเทียบกันเป็นเงินหรือเป็นหน้าตาทางสังคมนะคะ แต่มันตอบโจทย์ชีวิตของตัวเราเอง แล้วใครเป็นคนตั้งโจทย์ชีวิต ถ้าคนอื่นเป็นคนตั้งโจทย์ชีวิตให้เรา มันก็จะยากที่เราจะตอบคำถาม เพราะฉะนั้นคนที่จะตั้งโจทย์คำถาม หรือว่าตั้งโจทย์ชีวิตให้กับเราก็ต้องเป็นตัวเรา ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น หากเราพอยนิ้วมาที่ตัวเอง เราก็จะมีความคิดอีกแบบหนึ่ง แต่เมื่อใดก็ตามหากอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเราพอยนิ้วไปที่คนอื่น เพราะคุณไง เพราะเธอ เพราะยู เพราะเอง เพราะมึง เพราะ ไม่เคยว่าเพราะฉัน เพราะ I am เพราะกู ไม่เคยโทษแบบนี้ เราก็จะมี mindset ที่จะพยายามรับผิดชอบตัวเองอะน้อย เราจะพยายามให้คนอื่นรับผิดชอบชีวิตเรา เจ้านาย หัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชา ระบบงาน ระบบงานห่วยแตก เจ้านายไม่แฟร์ ไม่ยุติธรรม ลำเอียง เราชี้นิ้วไปที่คนอื่นเยอะ เราไม่ได้ชี้นิ้วมาที่ตัวเราเอง แต่เมื่อใดก็ตามให้คุณคิดว่าเมื่อใดเวลาเกิดปัญหาหรือว่าอะไรในชีวิตแล้วเราชี้นิ้วมาที่ตัวเรามากขึ้น นั่นแปลว่า1 step คุณพร้อมที่จะรับผิดชอบตัวคุณเองมากขึ้น คุณพร้อมที่จะกระโดดลงมาเรียนรู้ธุรกิจ ไม่ได้เป็นธุรกิจที่ใหญ่โตนะคะ อย่างที่บอก เริ่มขายของออนไลน์ หรือเริ่มเปิดร้านขายของ หรือเริ่มค้าขายอะไรก็แล้วแต่ได้ คือคนจะรวย เอาเป็นว่าคนที่จะใช้ชีวิตแล้วมีอิสระจริงๆ คือคนที่ทำธุรกิจเนาะ ไม่ได้บอกว่ารวยหรือจนของแต่ละคนก็ต่างกันนะคะ บางคนใช้หนี้หมดก็ถือว่ารวยแล้ว บางคนมีแค่รายรับมากกว่ารายจ่ายก็รวยแล้ว บางคนได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวคนที่รักและมีเงินเพียงพอที่จะจับจ่ายใช้สอยในแต่ละวัน โดยไม่ต้องรู้สึกว่าต้องกังวลไปถึงเดือนหน้าวันพรุ่งนี้ แบบนี้ก็ถือว่ารวยแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบของแต่ละคนนะว่ารวยอ่ะมันต่างกัน แล้วก็ความสุขก็ต่างกันด้วย สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณคิดจะลาออกนั่นแปลว่าปัจจุบันที่คุณทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์เพียงพอ พอหลังจากนั้นอ่ะคุณก็มาคิดว่าอะไรบ้างที่ฉันมีในตอนเนี้ยมันจะเสริมมันจะเพิ่มพลังให้ได้และอะไรที่มันจะสร้างความมั่นใจให้กับเราในขณะที่เรายังทำงานประจำอยู่ เพราะอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก่อนจะลาออกคือว่าความมั่นใจ ความมั่นใจว่าเราจะประคับประคองตัวเองไปได้ไหมคือไม่ได้ต้องคนลาออกหลายๆคนต้องคิดนะคะว่าจริงๆเขาไม่ได้ต้องการจะกลับไปเป็นคนรวย ลาออกไม่ได้หมายความว่าที่ทำงานประจำเนี่ยเงินน้อยต้องออกมาถึงจะรวยจริงๆไม่ใช่แบบนั้นรุจิเองลาออกก็ไม่ได้มีความคิดว่าที่งานทำงานประจำเงินน้อยต้องออกมาแล้วถึงจะรวยไม่ได้ต้องการรวยแต่ต้องการรู้ว่า ต้องการพิสูจน์กับตัวเองต้องบอกว่าพิสูจน์กับตัวเองนะคะว่า เรา ใช้ชีวิตของตัวเราจริงๆไหม เราสามารถดูแลพ่อแม่ได้ไหมเราสามารถดูแลลูกเราได้ไหม โดยที่เราเป็น single mom แบบนี้เราสามารถที่จะอุ้มชูหรือว่า กุมชีวิตตัวเองได้ไหม โดยที่เริ่มต้นจากแทบจะเรียกว่าศูนย์ก็ได้ พอมันมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยของแต่ละคน เวหรือว่าคำตอบของชีวิตแต่ละคนก็แตกต่างกันนะคะ พอแตกต่างกันอะเราก็จะได้ความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนต่างกันออกไปบางคนเนี่ย คิดว่าก็อยู่ในงานประจำก็ดีอยู่แล้วมีสวัสดิการก็ไม่ได้แปลกแล้วคุณก็ทำถูกแล้วมันเป็นคำตอบที่ถูกของชีวิตคุณเพราะจริงๆสิ่งที่ถูกกับชีวิตคุณก็คือสิ่งที่คุณตอบตัวเอง ให้ชัดเจนให้มากที่สุด ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกในเส้นทางของตัวเองถ้าเกิดไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ สำหรับ คนที่อยากจะลาออกแล้วบอกว่าไม่มั่นใจในตัวเองสิ่งที่รุจิจะตอบคือว่าให้คุณเริ่มเล็กๆน้อยๆก่อน ก็จะยกตัวอย่างใครไม่ได้ <laughs> ก็นอกจากตัวอย่างตัวเองอย่างตัวเองเนี่ยเริ่มมีรายได้นอกจากรายได้ประจำ ก็คือ รายได้ประจำก็คือเงินเดือนเนาะรายได้ไม่ประจำจริงๆอะรายได้ไม่ประจำเนี่ยเริ่มทำมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะนิสัยอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือ นิสัยอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเราจะ ทำธุรกิจได้หรือไม่ได้คือคุณมีไอเดียทางธุรกิจไหมเล็กๆก็ได้ อย่างตัวเองอะนะคะรุจิเองเนี่ยสมัยเด็กๆขายของนะชิ้นละ10 บาทยี่ไม่ใช่สิเด็กๆบาท2 บาทก็ขายเช่น กิ๊บติดผมกิ๊บติดผมเนี่ย บางทีเนี่ยของเรามีอยู่2 อันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากติดอันนึงแล้วอีกอันนึงเรามี2 อันอะเราไม่จำเป็นต้องติด2 อันทั้งคู่ใช่ไหมเราติดอันเดียวอีกอันนึงเนี่ยก็เอาไปขาย ก็ไม่ได้ตั้งร้านขายนะ <laughs> เอาไปให้เพื่อนดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยชอบไหมเธอชอบไหมชอบไหม ขาย2 บาท ไม่รู้ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ก็ขาย2 บาทขายให้เพื่อน แล้วพอได้ตังค์มา2 บาทเราก็ดีใจแล้วก็ไปซื้อขนม คือมันเริ่มจากการขายต้องบอกว่า ไม่ได้ต้องคิดว่าคุณต้องไปทำกำไรให้ได้มากที่สุดหรือว่าทำ เขาเรียกอะไร margin หรือว่า profit ให้สูงสุดนะคะแต่ว่าการขายคือการที่คนอื่นจ่ายเงินให้เรานั่นแปลว่าเรามีคุณค่าบางอย่างที่จะมอบให้เขาแลกกัน win-win ทั้งคู่เขาได้กิ๊บเราได้ตังค์2 บาทเขาได้กิ๊บติดผม อันที่เราคิดว่าเราน่ารักแล้วเราก็ให้เขาอันหนึ่งแล้วเราก็ได้ตังค์มา2 บาทแล้วเงิน2 บาทเนี่ยเราก็เอาไปซื้อขนมกินมันก็จบแต่มันคือการขายนะคะ ลองย้อนกลับไปในวัยเด็กอ่ะถ้าใครมีไอเดียแบบนี้บ้างที่มันเป็นเงินอ่ะนั่นแปลว่าคุณมีหัวทางธุรกิจ แต่ถ้าบอกโอ้ไม่เคยขายตั้งแต่จำความได้ไม่เคยขายอะไรเลยมีแต่ให้เพื่อนฟรีให้ฟรีใครอยากได้อะไรก็ให้ฟรีก็ต้องตอบว่า ถ้าคุณทำธุรกิจสิ่งที่คุณจะมองอันดับแรกคือลุคภาพลักษณ์ คุณจะทำธุรกิจภาพลักษณ์ของคุณให้ดูดีแต่คุณลืมมองคิดถึงต้นทุนหรือว่ากำไร อันนี้ให้ระวัง แล้วไอเดียธุรกิจจะเกิดขึ้นยังไงอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นยังไง จริงๆสื่อตอนนี้มันมีเยอะมากคุณสามารถเรียนรู้ได้แต่ว่า ตัวรุจินะคะอันนี้คือหนึ่งอย่างอันที่สองพอโตขึ้นมาอีกหน่อยธุรกิจเหรอ ส่วนมากก็จะเป็นขายของเนาะขายของที่เรามีในบ้านหรือของใช้ของเรากระเป๋าบางอย่างเราไม่ได้ใช้เราจะทิ้งเราก็ขายให้กับเพื่อนหรือแม้กระทั่ง ไม่รู้สิขายของสมุดบางอย่างเราไม่ได้ใช้เลย สมุดดีมากแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เราเก็บไว้อย่างดีพอเราจะซื้ออันใหม่เราเกิดไปดูหันสมุดอันเก่าเฮ้ยสมุดอันเก่ายังมีอยู่นี่นะ ไปคุยกับเพื่อนไม่ได้ไปคุยเจรจาแต่ก็บอกเฮ้ยเอาไหม ซื้อมา48 บาท ขาย25 บาท ก็ดีเพื่อนอยากใช้เพื่อนอยากได้ก็ขาย เหมือนอย่างเงี้ยเริ่มแบบนี้ค่ะไม่ได้คือเราไม่ได้เริ่มในตอนนั้นไม่ได้มีเป้าหมายว่าฉันจะต้องเป็นนักธุรกิจฉันจะต้องเปิดโตขึ้นแก่มาฉันจะต้องมาทำโรงแรมไม่ได้มีความคิดแบบนั้นแต่มันอยู่ในหัวตรงที่ว่า เราไม่ได้รู้สึกผิดต่อการขายเราไม่ได้รู้สึกละอายต่อการขายของ แล้วเราคิดอยู่เสมอว่าของที่เราขายให้เขาเนี่ย มันดีนะแล้วมันก็เป็นของที่มีค่าจริงๆแค่มันไม่ได้มีประโยชน์ กับเราแล้วในเวลานี้แต่เราต้องการถ่ายทอดสิ่งที่มีค่านี้ให้กับอีกคนนึงและเขาก็ได้ใช้ประโยชน์มันจริงๆถ้าเพื่อนบอกว่าฉันจะซื้อไว้เพราะฉันเกรงใจเธอฉันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของเรา นี่คือไอเดียความการขายไอเดียทางธุรกิจ อันนี้คือหมายอันนี้เราโยงไปถึงการลาออกนะคะว่าแล้วเราจะมาทำธุรกิจเราจะเริ่มทำอะไรคุณลองทำแบบนี้ก่อนหรือถ้าบางคนอยากจะเริ่มว่ามันก็ยังไม่มั่นใจก็แปลว่าคุณยังไม่เคยสร้างรายได้ด้วยตัวคุณเองนอกเหนือจากเงินเดือน ลองหาวิธีการสร้างรายได้นอกเหนือจากเงินเดือนให้ตัวคุณเองให้ได้ก่อนแล้วคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะตัดสินใจลาออก อันดับไม่ใช่อันดับข้อต่อไปของรุจิก็คือการ มีเงินเดือนตอนนั้นจบปริญญาตรีเงินเดือนก้อนแรก 6,000 6360 6,360พอบรรจุเป็นข้าราชการก็จะมี ความมั่นใจมากขึ้นที่จะกู้ <laughs> ก็กู้ซื้อบ้านหลังแรกตอนนั้น คิดไว้เลยบ้านเช่าหลังแรกมนุษย์เงินเดือนตอนนั้นคิดโดยอัตโนมัติตอนนั้นยังไม่ได้มีเพจมี Facebook หรือว่าอะไรแต่เราคิดแบบนี้เพราะว่าเฮ้ย เราเป็นมนุษย์เงินเดือนพ่อแม่เราเป็นชาวนานะ จบป.2 กับป.4 เอง แต่เราเริ่มที่จะ มีความคิดที่จะหารายได้เพิ่มเติม และที่สำคัญเราก็ไม่ได้บอกว่ารายได้ 6,300 ตอนนั้นอ่ะมันไม่พอนะ เมื่อ20กว่าปีที่แล้ว 6,300 อ่ะสามารถซื้อทองได้1บาท ใช่ค่ะ 6,300 อ่ะตอนนี้เงินเดือนตอนนี้ต้องมีเกือบเท่าไหร่ 30,000 ถึงจะซื้อทองได้บาทหนึ่งใช่ไหมตอนนั้น 6,300 ก็หมายความว่าเงินเดือนไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยเลยนะสำหรับปริญญาตรี 6,300 และซื้อทองได้1บาทตอนนั้นทอง 5,000 กว่าบาท แต่แล้วก็ถือว่าตอนนั้นก็ถือว่าเงินเดือนดีด้วยซ้ำแต่มีความคิดที่อยากจะ ทำบ้านสร้างบ้านหรือว่ามีบ้านเช่า ก็เลยกู้บ้านหลังแรกนี่ประมาณ 600,000 กว่าบาทเป็นทาวน์โฮมแล้วเราก็ให้เช่า พอสร้างเสร็จเราก็ให้เขาเช่าด้วยจากที่เป็นบ้านเปล่าไม่มีอะไรเลยให้เช่าเดือนละ 4,500 เมื่อ20กว่าปีที่แล้วเรามีรายได้ 4,500 ตอนนั้นอะถือว่าเป็น passive income แบบจริงๆเลยคือเราไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเลย เราหายใจอยู่เราทำงานประจำสร้างรายได้อยู่อีกเงินของเราที่ เอาไปลงทุนอะมันก็งอกเงยเป็นค่าเช่าให้เรา แล้วเราก็รู้สึกว่าก็รู้สึกดีอะเวลาที่ถึงเดือนก็มีเงินเข้าถึงเดือนก็มีเงินเข้าสมัยนั้นอาจจะต้องขับรถไปเก็บเงินเอง ไม่ได้มีโอนง่ายๆแบบสมัยนี้แต่มันก็คือเป็นเงินที่เฮ้ยเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ออกแรงนะเราไม่ได้ไปทำงานเราไม่ได้เข้ากะเข้าเวรแต่เราก็ได้ตังค์ พอชอบไอเดียตรงเนี้ยเราก็ขยายเราก็เริ่มมองหา ทรัพย์สินมองหาบ้านบางทีก็เป็นบ้านมือสองแล้วก็ ยื่นกู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการกู้เก่งมากรู้จิกกู้เก่งมาก อะไรใครคนไหนที่บอกว่ากู้ยากกู้ไม่ผ่านสักทีเชิญมาเดี๋ยวบอกเคล็ดลับให้เดี๋ยวบอกวิชามารให้ ไม่ใช่วิชามารที่ผิดกฎหมายนะเป็นวิชามารที่แบงค์รับทราบแบงค์เข้าใจ และเราก็ใช้ความรู้หรือว่าเทคนิคซึ่งตรงนี้แหละ ไปจนสุดท้ายก่อนจะลาออกเรามีบ้านอยู่ทั้งหมด7หลังบ้านทุกหลังมีรายได้หมดถามว่าเป็นหนี้ไหมเป็นแล้วก็พอตัดสินใจลาออกมาทำโรงแรมก็มีหนี้อีก เป็นหลักสิบด้วยซ้ำนะคะแต่ว่า เรามองแล้วว่าหนี้ตรงเนี้ยมันเป็นทรัพย์สินซึ่งมันจะสร้างมูลค่าให้กับเรา โดยแค่ระยะเวลาแค่นั้นเอง ค่ะ อันนี้เป็นไอเดียก่อน ง่ายๆนะคะ ว่า ทำไมหลายคนถึงอยากลาออกแต่ก็ไม่พร้อม หรืออยากลาออกคิดอยู่ตลอดเวลารวมแล้วคิดมาเป็นเกือบ10 ปีและเรื่องลาออกแต่ในที่สุดวันนี้ก็ยังอยู่ในงานประจำนะคะ ต้องออกตัวนิดนึง Ruji ไม่ได้ชวนให้ใครมาลาออกนะคะ ถ้างานประจำมันทำให้ชีวิตคุณมีความสุขดีทุกๆฝ่ายแฮปปี้ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยแล้วก็ รักษาแล้วก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีๆต่อไปแล้ว Ruji ก็ชื่นชมเพราะว่าคิดดูถ้าเกิดทุกคนลาออกกันหมดระบบเศรษฐกิจระบบธุรกิจระบบบริการอะไรของเมืองไทยหรือว่าของโลกใบนี้มันก็ต้องแปลกอะก็ต้องยากเพราะไม่มีใครอยากมีแต่เอาซอร์สใช่ไหมต่อไปก็ไม่มีพนักงานประจำมีแต่เอาซอร์สมีแต่ฟรีแลนซ์ไปหมด ก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่สำหรับบางคนอะที่เขาแบบอยากจะยังไงอะอยากจะทำธุรกิจของตัวเองอะ ก็อาจจะไม่ได้มีมากแต่ก็เชื่อว่ามีบางส่วนที่จะเป็นอย่างนี้ Ruji หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับท่านที่ต้องการลาออกและออกมาทำธุรกิจของตัวเองแต่ตอนนี้แค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากลาออกแต่ไม่รู้จะทำอะไรคิดไม่ออก ไม่รู้จะทำอะไร กลัวไปไม่รอดอันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เริ่มสร้างรายได้ที่1ที่2ที่3ต่อจากรายได้ประจำนะคะคุณก็เริ่มสร้างจากง่ายๆจากการขายไม่มีของจะขายคุณหันไปดูในบ้านของคุณมันมีอะไรบ้างที่คุณไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่คุณเก็บมันไว้มันเป็นขยะที่คุณไม่ได้ทิ้งอ่ะไม่สามารถทิ้งได้ อันนั้นอ่ะเอามาสร้างธุรกิจก่อนเมื่อใดก็ตามคุณเริ่มสร้างรายได้ที่2ที่3ได้คุณจะมองหาช่องทาง ที่จะเพิ่มรายได้ที่2ที่3เหล่านั้น แล้วคุณจะมาเบนเข็มของตัวเองเล็กๆมันจะเป้าหมายมันจะเริ่มเปลี่ยนละ เราจะมาเริ่มเปลี่ยนในการสร้างธุรกิจค่ะคลิปนี้หวังว่า Ruji จะ ช่วยให้ทุกคนมีไอเดียนะคะทุกคนที่สนใจในเรื่องของการจะลาออก แล้วจะมาทำยังไงบางคนเขาลาออกตั้งแต่ทำงาน2เดือนลาออกแล้วก็มีทำงาน2ปีลาออกเด็กๆสมัยนี้เป็นแบบนั้นกันเยอะแยะแล้วจิพูดในลักษณะของตัวเองเป็น คนรุ่นเก่านะคะ40กว่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นเก่าละอยู่ในพวก Gen X หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะทุกๆเจนที่สนใจที่จะลาออกเพียงแต่ว่าเป็นไอเดียส่วนตัวนะคะ Ruji โชคดีสร้างเองได้หวังทุกคน สร้างโชคดีไปด้วยกันด้วยตัวเองนะคะเราจะโชคดีในทุกๆวันแล้วพบกันอีกครั้งค่ะไม่ใช่อีกครั้งสิพบกันหลายๆครั้งค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะ